จากที่เรารู้แล้วว่าโอเค เราเอาคำไปเป็นตัวเลขได้เป็นเวกเตอร์บน space ได้ไปคำนวณได้นะครับ มันก็เลยทำให้เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปสร้างโมเดลที่เป็น neural network ได้ โมเดล neural network โมเดลหนึ่งที่สำคัญมากในโดเมนนี้ก็คือ มันชื่อว่า transformer เหมือนในหนังเรื่องชื่อเดียวกับหนัง transformer เลยครับก็ตั้งใจจะใช้ชื่อนั้น ก็คือเอาข้อมูลเนี่ยไปแปลงแล้วก็ฝึกโดยโมเดลนี้ได้เนาะอ่ะผมไม่ลง transformer แล้วกันข้ามไปเร็วๆนะครับ มีโมเดลเนี้ยที่เรียกว่า transformer เนี่ยซึ่ง Google เป็นคนคิดแล้วก็เผยแพร่ตีพิมพ์นะครับ เป็นโมเดลที่สำคัญในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Large Language Model นะครับ ผมย้อนกลับไปนิดนึงก็คือไอ้เจ้าตัว Neural Network เนี่ย การที่มันจะฉลาดได้มันจะมีปัจจัยอยู่ 2 อย่าง อย่างที่ 1 ก็คือโครงข่ายสมองมันเนี่ย ถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งฉลาดนะครับ ก็คือไอ้โครงข่ายที่เป็นรูปนี้ ถ้ามีจำนวน node มากๆเนี่ย มันก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะมีความเป็นไปได้ว่ามันจะฉลาดมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ มันจะต้องมี Data มากๆด้วย ถ้าโครงข่ายใหญ่แต่ Data น้อย ฝึกไปมันก็ไม่ฉลาดนะครับ ต้องมี Data เยอะด้วย ก็คือ Data ต้องเยอะสมองต้องใหญ่ พอฝึกไปแล้วปุ๊บ มันก็จะได้ความฉลาดเกิดขึ้นนะครับ ในวันนี้เนี่ยพวกเรามี embedding พวกเรามีโมเดล transformer เรามี Data ที่อยู่ในบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นระดับเท่าไหร่100เทราไบต์อ่ะ100กว่าเทราไบต์อ่ะใหญ่มากนะครับ เราเอา Data เหล่านั้นไปผ่านการฝึกโมเดลนะครับ โมเดลก็จะทำการเรียนรู้ เรียนรู้ มันก็จะเปรียบผมเปรียบเสมือนเนาะไอเรียนรู้เนี่ยมันเหมือนกับคนอ่านหนังสืออะครับ มันอ่านตอนแรกมันจะเหมือนกับการท่องอาขยานไปก่อน คือมันจะเริ่มต้นจากการทายคำถัดไปนะครับ ว่าคำถัดไปคืออะไร แต่การที่มันอ่านเยอะๆอ่านเยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนกับอ่านหนังสือทั้งโลกนี้ มันก็ทายคำถัดไปได้ และมันก็มีความรู้เกิดขึ้นจากการอ่านเยอะๆนั้นนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า large language model นะครับอ่ะผมมาพูดถึงการ train large language model นิดนึงก่อนนะครับไอ้ large language model เนี่ยกระบวนการ train มี2 step ทุกคนเบลอหรือยังไม่รู้อ่ะ step ที่ 1 ก็คือเราเอาข้อมูลเยอะมากๆระดับ100เทราไบต์ทั้งโลกนี้นะอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาฝึกนะครับ โดยการฝึกเนี่ยจะใช้หลักการทำนายคำถัดไป เหมือนกับที่เราทายเมื่อกี้ I love อะไรนะครับ มันจะถูกฝึกแบบนั้นโดยการที่เราเอาประโยคมาแล้วทำการซ่อนคำบางคำไว้ แล้วให้มันพยายามทายคำนั้นนะครับทำไปเยอะๆจนกระทั่งมันเริ่มทายได้แม่นทายไปได้ดีนะครับ ซึ่งวิธีการฝึกใน step นี้เราเรียกว่า Pretrain LLM นะครับ มันจะต้องใช้เวลาฝึกค่อนข้างนาน ใช้เวลา ใช้พลังงานในการฝึกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่นำมาฝึกเนี่ยไม่ต้องมีการเตรียมเอาข้อมูลมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝึก อันนี้เป็น step ที่ 1 ของการสร้าง LLM นะครับ step ที่2เนี่ยพอเราได้เป็น Pre-train model มาแล้วนะครับ Pre-train LLM มาแล้วเนี่ย เราจะเอามันไป train ด้วยข้อมูลอีกชุดหนึ่ง ซึ่งมีการใส่คำถามคำตอบคำถามคำตอบเป็นคู่คู่ไว้นะครับ ฝึกให้มันดูแบบนี้แล้วจะตอบยังไง ฝึกแบบนี้ดูแบบนี้แล้วตอบยังไงนะครับ เราต้องเตรียมข้อมูลที่เป็น Label Data เนี่ยไว้เซตใหญ่ ๆ เลยนะครับ พอทำข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอามันมา train นะครับ step นี้เราเรียกว่า Fine Tuning นะครับ เราก็จะได้เป็นโมเดลที่พร้อมใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นโมเดลในปัจจุบันเนี่ยที่เป็น Large Language Model เนี่ย มันจะมีการทำงานอยู่ ประมาณ 2 ขั้นตอนนี้นะครับ คือเราจะเจอบางโมเดลที่เขาเรียกว่าเป็น Pre-train pure ๆนะครับ กับโมเดลที่มีการปรับละเอียดมาแล้ว fine-tune มาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยอยากให้เราสังเกตสักนิดนึงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่เราฝึกโมเดลเนี่ย step ที่ 1 เลยนะครับ เราเอาข้อมูลทั้งโลกเนี้ยซึ่งข้อมูลทั้งโลกเนี้ยที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเขามีข้อมูลทั้งด้านดีใช่ไหมข้อมูลทาง ที่มันเป็น dark side ก็มีข้อมูลที่อันตรายเขามีสารพัดข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต ตอนที่เขาฝึกเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งกรองครับว่าข้อมูลไหนดีไม่ดีเขาก็ใส่เข้าไปเลย ดังนั้นตัว LLM เนี่ยก็จะถูกฝึกมาจากทั้งข้อมูลที่เป็นบวกแล้วก็เป็นลบนะครับ มันรู้หมดเลยที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตณวันที่เรานำไปฝึกเนาะสมมติผมตัดมันเมื่อวันที่เอา Data Set ตั้งแต่ปลายปี 2023 เนาะมาฝึก มันก็จะมีข้อมูลที่เหมือนกับมันอ่านหนังสือ อ่านอินเทอร์เน็ตมาถึง 2023 เนาะมันก็จะตอบตรงนั้นได้ทั้งหมด มันจะมีทั้งข้อมูลด้านบวกด้านลบ การใช้งานเนี่ยต้องมีการกันนะครับ ไม่ให้ user เข้าไปใช้งานข้อมูลด้านลบ ข้อมูลอันตราย ข้อมูลที่มันมีความสุ่มเสี่ยงนะครับ อันนี้เนี่ยอย่างเช่นพวก ChatGPT อย่างเช่นพวก Gemini เนี่ยเขาจะมีกระบวนการกันไว้ แต่มันก็จะมีโมเดลที่เป็นเรียกว่า uncensor นะครับ อยู่เขาก็จะปล่อยให้เราใช้ได้โดยไม่มีการกันเลยนะครับ แต่ว่าการเข้าถึงเนี่ยก็คือต้องเป็นพวกโปรแกรมเมอร์ต้องเป็น coder เหล่านั้นนะครับเขาถึงจะได้ใช้พวก uncensor เหล่านั้นได้ อันนี้คือลักษณะของโมเดลที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่มันเรียกว่า LLM หรือว่า Large Language Model เนี่ย เนื่องจากว่าโมเดลนี้นะครับมีเส้นใยประสาทขนาดใหญ่มาก ถ้าเป็น GPT เนี่ยอยู่ที่175 billion parameter นะครับ 1ถ้าเป็น GPT นะ ถ้าผมจำเลขไม่ผิด175 175 billion parameter นะครับ ก็คือเท่าไหร่อ่ะ billion ก็คือพันล้านนะ175พันล้านพารามิเตอร์ เมื่อกี้ตัว regression ของเราที่เราอธิบายตอนแรก มันคือ2พารามิเตอร์เองเนาะ มีเบต้า0กับเบต้า1แต่พวกนี้มีระดับที่เป็นเท่าไหร่ โอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับ เขาไปฝึกพารามิเตอร์เหล่านี้ให้มันสามารถทำงานได้นะตอนที่เราฝึกโมเดลใช่ไหมครับ เราจำเป็นจะต้องมีการ cut off ตัว Data มาก่อน เพื่อที่จะให้มันเอาข้อมูลมาฝึกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยสมมุติผม cut off มัน สิ้นปี 2023 ข้อมูลมันก็จะมีแค่นั้นนะครับ แล้วเราก็นำไปฝึก จริงๆแล้วนะในมุมผมอ่ะผมคิดว่าเรื่องความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ของการทำ LLM LLM จริงแล้วเป็นโมเดลที่เก่งภาษาเขาเป็น AI ที่เก่งภาษามาก เขาพูดได้หลายภาษา สามารถเขียนหนังสือแต่งนิทานอะไรได้ แต่เขาจะไม่precise เรื่องว่าข้อมูลนี้ใช่หรือว่าไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ LLM ในการทำเป็น Search Engine เนี่ยอันนี้เราทำงานผิดวิธีไปหน่อย แต่ถามว่าพอจะทำได้ไหมก็พอจะทำได้ คือในการออกมาของ ChatGPT ครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ได้บอกให้โลกรู้ว่า เฮ้ยมัน Purpose มันไม่ได้สำหรับจะบอกว่าจะให้หาข้อมูลนะไม่ได้ Purpose มันไม่ได้เรื่องนั้นเป็นหลัก แต่ Purpose ของมันก็คือมันเก่งเรื่องการสื่อสารกับมนุษย์ได้ แล้วก็ถ้าอะไรที่มันรู้มันก็ตอบ บางเรื่องที่มันไม่รู้มันก็เลยพานตอบไปด้วย เราทำให้เราตอบผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยมันจึงเป็นข้อจำกัด อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของ ChatGPT ต่อมาตัว Bard ก็พยายามแก้ปัญหานี้นะครับ โดยการที่ตัวเองเป็นบริษัทที่เป็น Search Engine อยู่แล้วเนาะเขาก็ทำให้ตัว Engine ของเขาเนี่ยต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตได้ แล้วเอา retrieve ข้อมูลตรงนั้นมาตอบ แต่เท่าที่ลองดูเนี่ยมันก็ยังมีผิดพลาดเยอะครับ เพราะว่าคือหมายถึงว่า Search Engine ไปเจอปลายทางแล้ว แต่ว่าตัวข้อมูลเนี่ยมันไม่พร้อมให้ตัว AI เข้าไปอ่านแล้วตอบได้เนี่ยมันก็จะตอบผิดด้วยเช่นกัน ผมเพิ่งลองกับมันแบบอยากรู้ว่าราคาของหลักสูตรนี้ราคาเท่าไหร่ เขาก็ตอบมาเป็นตัวเลขสวยงามเลยนะครับ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแม้มันจะต่อเน็ตก็ตาม อันนี้ต้องระวังนะครับ ตอนนี้มีตัวใหม่ชื่อว่า Perplexity จริงๆมันก็ตั้งแต่ปีที่แล้วละ Perplexity เนี่ยเขาเคลมว่าตัวเองมีความถูกต้องเรื่องข้อมูลสูงนะครับ แล้วก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเข้ามาส่งผลกับตัว Google Search ได้เป็นอย่างดีนะครับ ลองไป search ดูนะครับ Perplexity